ก็คือช่องด่านเนื้อต่อครับนี่ครับนี่บรรยากาศนะนี่ครับ
ยายรู้สึกว่าอยากร้องไห้อะแต่มันสะอึกขึ้นมาทันทีเลยยายบอกว่ามึงเป็นบ้าบอกว่าตัวเอง
ดูครับ
บอกตัวเอง
นะ บอกตัวเองว่ามึงเป็นบ้าบอกคันชาถ้าค่อยบอกคุมสติวันนี้ร้องไห้โฮบักใหญ่เลยว่า มันรู้สึกยังไงไม่รู้ยู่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 แล้วเป็นไดบ่ได้บ่ได้เสแสร้งบ่ได้อันนี้ไดอือ
มันน้อยใจไงเออ
มันมันจะออกแล้วฮู้ฮู้บ่บ่ฮู้
มันไม่ได้น้อยใจมันมันมันเป็นอึกขึ้นมาเองเนาะ
ค่อยบ่รู้เลยว่าอันเพิ่นจะไปหรือบ่ไปค่อยบ่รับรู้เลย เพราะว่าค่อยบ่ได้ออกมาบ่อยเนาะค่อยบ่รู้เลย
ใช่
แต่เมื่อวานนี่มันผิดแปลกอยู่ไหน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ผิดแปลกอยู่เมื่อ
แบบ
ค่ะ
วานนี่
ว่าล่ำไปแล้วความรู้สึกคือมันตื้นตันออกมา
ขอบคุณมากนะคะ
มันมันอยากร้องไห้หุยหุยขึ้นมาเลย
เองของมันเนาะ
แต่ยายก็เอ่อข่ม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 ใจตัวเองน่ะเมื่อวานนี้จริง ๆ แล้วก็ยังมานอนคิดอยู่เลย มานอนคิด เอ๊ะทำไมไม่เคยเป็นอย่างนี้ หรือว่าผีเข้าสิงบ่ยายว่าหรือว่าผีห้วยประสาทบ่เออ
คือคือคือได้เพลือเทพนี่ติ
ได้อะไรมาเทียมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราก็ไม่ได้ไปซ่อนตรงนั้นเนาะแต่ปกตินะมันก็อันนี้
มัน
แล้วก็ แล้วก็มามื้อเช้านี้ มามื้อเช้านี้ก็คนคิงก็ลุกพอแม่ผู้ใหญ่บอกว่าไปลำเด้อแม่
อ๋อ
คนคิงก็ลุกค่อยก็บอกว่าค่อยจะสาบานว่าค่อยจะไม่ลำแล้ว แต่ นอนเมื่อคืนนี้อ่าพอดีค่อยเข้าไปเบิ่งคลิป อันที่บ้านลุงพลนะเนาะ
หืม
ว่าเห็นงูน่ะ
อืม
หรือว่าค่อยคิดมากหรือคิดน้อยหรือคิดอะไร ค่อยไม่ได้เคยคิดมากเลยว่าค่อยก็มีความสุขแล้วก็ค่อยก็มีอ่า
มา
บันเทิงอยู่ก็ ไม่รู้อ่ะ งูตัวนั้นบอกว่ามึงจะเลิกได้ไง
อืม
ชื่อเสียงมึงก็ลงไปในนั้นแล้วอ่ะเอาเวรแล้วกูอ่ะ
โอ้ขนหัวแม่ลุกทันทีแล้วนี่
โอ้เลยแม่ออบว่าแล้วหุ่นบ่ลุกเลย
เอเล่เมื่อคืนมึงจะเลิกได้ไง
คนคิงลุก อืม
ชื่อมึงมึงก็เขียนลงไปนั้นแล้ว
โอ
ก็นึกไว้แล้ว
วันนี้แล้วเออ
้ยนะคะ FC
ตอนที่สร้างใหม่นะยายก็ซื้อ เขียนชื่อนางจำลองแดนกระสายลงไปในนั้นนะอันเป็นเป็นอันที่ปิดทองอ่ะแผ่นทอง
อื
อันนี้เรื่องจริง
ม
ยายก็บอกว่า โอ้บอก
อืม
มึงจะเลิกไปไง
อันนี้ครับคนครับ
คนคิงลุกยำยาบ
บอกว่ามึงมอบอะไรให้กูหมดแล้วว่ามอบทั้งหัวใจและร่างกายให้แล้ว
มอบตั้งกายและร่างใจหัวใจ
ปูไม่ให้ยาย
ยายอธิษฐาน
ให้ปู่ไปแล้ว
เลิกอืมปูไม่ให้ยายเลิกแล้วเพราะว่าเป็นนางรำประจำเพิ่นแล้ว
ตอนนั้น เออ เออ ใครจะให้มึงเลิก
ถึง
กูไม่ให้มึงเลิก ว่าแบบนี้นะอ้าว
จริง ๆถ้าสมมติเราอยู่นู่นเราก็รำได้เหมือนเดิมค่ะแม่
ก็ก็นี่แหละยายก็บอกว่ายายมันมันปวดแข้งปวดขาอ่ะมันไม่จำเป็นเลยมึงมาหาข้อมาอ้างให้อีกซ้ำโอ้ยแต่ข้อยก็บ่อยากเชื่อหรอกผีบ้าบอกค่อยว่า
อืม หาอีกซ้ำบอกโอ้
แต่ก็คิดไปคิดมามันก็น่าเชื่อ
ไม่ แต่แต่แต่ไม่แน่นะยายถ้ายายมาลำแล้วก็อาจจะหายจากการป่วยก็ได
ฮะ ก็มาลำอยู่
้
แต่ว่าเราอาจชราเนาะ
บ่อยๆ เข้าใจค่ะ
อาจจะชรา
ฝันเย็นฝันเกี่ยวกับเรา
จริง อันนี้นะบนแม่นว่าขี้ตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายแยงเดี๋ยวไปถามยายแยงต่อเนาะ
ค่อยก็ไม่เคยนะ แต่ในในใจค่อยนะพันเมื่อก่อนมัน
อืม
ไปซ่อนห้วยประสานมาเข้าเทียมแล้วค่อยจะได้ไปเหย่ากับเขานั่นเองแต่เขาก็เชื่อในจุดนั้นแหละก็มาจุดนี้แหละค่อย
เอา อ่า
นี่ใช่ค่ะ
เชื่ออยู่
เรา
ยายยายก็พักล่ำมาหึงแล้วก็ได้มาล่ำถวายองค์ปู่อีกก็อัด
เออ
อืม
แล้วแบบ มันละเป็นตื้นตันเนี่ยตื้นตันในหูจือเฮาน่ะนะเนาะน้ำตามันเลยไหลออกมาเองยายเอ้ย
ใช่ ตื้นตันในหัวใจแล้วมันมันมีความ
แต่อาจจะเป็น
ใจครับกันครับนี่ครับ
รู้สึก
หรือว่าจะเป็นดวงชะตาของเราเพื่อนนำพาไปจะให้เราเจริญรุ่งเรืองก็แล้วแต่เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเนาะเราไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ
เรารู้แต่วันเกิดวันเราไปไม่รู้ อันนี้
แม่น
อ่ายายก็เลยมาวันนี้เลยโอ้ยยายอยากจะร้องแบบว่าร้องแบบว่าไม่ต้องอึดอั้นตันใจนะนะ
อืมแต่แต่ยายก็เคยคิด
ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยนะ
เออ
แล้วเนาะยายบอกว่าจะไม่ลำเนาะเคยคิดไว้เนาะ
เคยคิดไว้ว่าจะไม่ลำจะให้บักเลลำเพราะเรามีสองคนและยายจะเป็นคนไม่เอาเปรียบคนนะ
ก็เป็นความผูกพันนะคะ เป็นความผูกพันระหว่างนะคะนางรำเราแล้วก็องค์ปู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าครอบครัวเรา
เราก็เคยรำ
หน้า
ลำบ่อยก็ต้องแบ่ง
ถวายนะคะถ้า
นะครับ
ปันให้คน
ไม่มีองค์
ยาย
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ปู่ก็คงจะ
เรื่องจริงเลยยายจะ
ที่สุด
เศร้า
ไม่เป็น
นะครับ
ใจอยู่เหมือนกันนะคะ
คนที่แบบว่าโลภ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ถ้ายายโลภน้ำปานนี้โอ้โหยายได้รถ ปี รถเก่งรถปิกอัพอัพแล้ว เรื่องจริง
ค่ะ
ยายจะเป็นคนแบบว่า พอดี พออยู่พอกินเราไม่ไปขอทานก็พอฮะ
โอ้พายุแล้วก็ฝันบ่ พายุแล้วก็ฝันสิ
บอกค่อยเข้าไปเบิ้งคลิปอันนั้นนะหรือว่าค่อยคิดมาก ค่อยไม่ได้คิดนี่นะ
อืม
ไม่ได้คิดค่ะยายมันมีจริง
เออ แล้วมึงจะเลิกทำไม
มันอยู่ต้นไม้
มึงมอบชื่อเสียงถวายหัวใจร่างกายกูแล้วว่ะเออแมน
โอ้โห
ข้อยก็นึกถึงตอนที่สร้างใหม่ๆนะแม่พี่
อืม
สมัยนั้นมันมีมีอันกระดาษอะไรอะเขียนจริง
ค่ะค่ะสาปานป้าป้ายุอยู่บ้านฝันบอก
พานพานพานเงินพานทองนี่
ฝันฝันเกี่ยวกับแม่พี่เหรอฝันว่า
แก แกพูดให้ดูแล้วบอกให้ฟังแล้วบอก
ๆฟันเข้าไปนะ
จะเบิ้งแล้วฟังสาปานดีกว่า
แม่พี่
บอกฝันเห็นก็
เอาต่อเลย
เดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวจะไปถามอยู่แต่แกรีบไปเดี๋ยวจะไปถาม
ค่อยบอก
ยังบ่ทันถาม
จากปากแก
อันข้อมูลยังบ่บ่แน่น
เกี่ยวกับแกเกี่ยวกับเอาลูก
ยังไม่ได้ขายเนาะเจะยังไม่ได้พูดให้ฟัง
อืม จ้าพูดยังฟังยังไม่จบอย่างนี้
อื
แกรีบไป
นะเกี่ยวกับลูกแกแล้วแม่พีกับสาวป้าพากันร้องไห้ได้ยินแต่
ม
บอก
พูดอย่างนี้แล้วแกรีบไปส่งหลาน
มาแล้ว
เดี๋ยวจะ
แต่ต้องไป
บ่เนาะ
มาต่อ
ถามแกก่อนไปสัมภาษณ์แก
มาน่ะมาแล้ว
ใคร
นะยายแยง
อายุ
อืม
ยายแยง
อายุ อืม
ค่อยก็มาคิดเมื่อวานเนี่ยเอาทำไมอะอยู่มาอยู่คุมมาลำทำไมกูอยากร้องไห้วะทำไมก็งงทำไม
แล้วแม่จะไปวันไหนแม่แม่ลองจะไป เออแม่ลองจะไปหาลุงวันไหนเรา
ก็จะไปอยู่จะไปถามลุงเรื่องนั้นแหละ แต่ว่า อันนี้ต้นไม้นี่คุณดัชนีนะบอก บอกให้ยายนะเอาให้ลุง
อ๋ออันนี้เหรอคะ
เอาให้หมดเลยชะสิบกว่าต้นข้างหลังด้วย
อ๋อ อันอันนี้ที่ที่เป็นกระถางใช่ไหมคะ
เออเออเออให้เอาไปวัง
คุณ
อ๋อ
เยี่ยม
รัชนีอ๋อ
นั่นนะคะ คุณรัชนีนะคะให้เอ่อ
โอ้โหขึ้นทางนี้
เขาบอกว่ามาดาม
บอก
ครับ
บอก
ยายลองแล้วนะคะ
งานสิบกันครับ
อ่าให้มาดาม
ให้เอาไปวัง
ข้างหน้าครับ
บอกลุงมาขน
เยี่ยมนะคะ
มีทั้งมีมีทั้งหลังบ้านอีกสิบกว่าต้น
เอาเลย สิบกว่าต้นน่ะ
งานสิบกันครับ
ค่ะเขาเรียกว่าต้นไทรอะค่ะเนาะ
อืม นี่แหละ เขาจะให้ลุง
ได้ครับ นี่ครับ
เขาจะให้ลุงเลย
ไทรญี่ปุ่นบ่แม่นอยู่บ่เฮ้ยเรียกถูกไหม
น่าจะใส่ญี่ปุ่น
เนาะ
เขาจะให้ลุงไปวังเยี่ยมเขาบอกยายแล้ว
เอาไปประประดับที่นู่นเนาะค่ะยายเออ
เออรถใครขนได้ก็ขนไปเลย ยายก็จะไปวันนั้นแหละ
ค่ะ อืม
อ่า ป้านายจะไปเขาก็ไปอยุแล้วคนอื่นนาทีไปเขาก็จะไปกับนาที เพราะว่าต้นอ้อเขาจะไปกรุงเทพ
อ๋อ
เขาก็มีธุระของเขา
FC เม้นมาอยู่ในช่องหนูไลฟ์สดบอกว่า
อ่า
รับยายไปด้วยนะแม่
อ่า
ได้ค่ะ
เพราะยายก็ไม่มีรถเนาะถ้าต้นอ้อมไม่อยู่ยายยิ่งไม่มี แต่ถ้าต้นอ้ออยู่ก็ไปกับต้นอ้อ
อืม เนาะ
ต้นอ้อเขาก็จะไปเอ่ออะไรเป็นเดือนอะ
ต่อไปนี่ต้องต้องชวนแม่พีไปหัดรถซะก่อน
เนาะ
โอ้ย
มันจะฮอดอยู่บ่เฮ้ย
ไม่เราไปเรียนเพราะว่าต่อไปแล้วก็มันสามีก็อยู่ทางนี้เราก็ต้องหัดขับบ้างนะ
เนาะ ถ้าเราไปทั้งสองมันก็
มันยาก
มัน
เนี่ยครับ
ให้แม่ผู้ใหญ่นั่นแหละหัดครับ
คืออยู่เด้อเฮ้ยเจ้าน่ะ
เออให้มันงัดเออ
เจ้ายังหนุ่มกว่าค่อยนะ
เนาะ
ขึ้นไปแล้ว
สายตามันดีกว่าค่อย
เส้นมืนบืนย่าน
อะ
เนี่ยมา
ไม่งั้นก็ยายจะไปหัดขับ
ไม่ทีนี้แข่งกันแก่นะทีนี้
แม่อ๊อฟ
ฮะ
ไม่ใช่แล้วตอน
ทีนี้
จะ
นี้
นะแม่พี
มาแก่อะไรสอง
ตีนตีนเหยียบ
ทีนี้แข่ง
คนนี้
คันเร่งละมือ
ทีทีนี้แข่งกันแก่นะ
ไม่สองคนนี้ยังไม่แก่เลยว่ะ
ไม่ ไม่จริง ๆนะ ค่อยค่อยแก่กว่าแม่ออฟจริงๆนะค่อยสี่สิบกว่าแล้วแม่ออฟยัง
แต่แต่หนูคิดกลัวค่ะจริง
อืม
ๆ หนูกลัวมาก
แก่กว่ากี่กี่ปี
ขึ้นไปแล้วมันใหญ่ค่ะแม่ไม่เหมือนขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์นะ
แก่กว่ากี่เดือนเออบอก
เป็นหลายปี
มันเป็นความเข่ง
มันมันใหญ่มากดูอีกคนนั่งข้างๆแบบ
หลายปีเลยแล้วแม่ออฟเพิ่งสี่สิบค่อย
ไม่
โอ้ย
สี่สิบสี่แล้ว
หรอกแม่ออฟแป๊บเดียว
ห่างกันสี่ปี
ไปเรียนสกลนครเห็นวันแล้วที่ที่สอนเราขับรถน่ะ
จ้ะ อ๋อมันมีอยู่ที่สอนน่ะ
เออ
มี
ใช่ครับ
ได้แบบได้แบบขับขี่เลย
เพียงเพียงแค่เราใจกล้าไหม
ไม่กล้าตอนนี้นะ
ค่อยเคย พ่อแทนเคยพาขี่แล้ว
แต่บอกกับ
ขี่แล้วเนี่ยตีนเนี่ยเหยียบไปพ่อแทนเฮ้ยอย่าเร่งนักดิแบบมันรู้มันไปเอง
แต่ก็
แต่ยาย
แมงหวี
แต่ยายเคยคิดนะแม่
สนามลุงก็น่าหัดขับนะ
แม่ผู้ใหญ่
เนาะ
ฮะ
ยายเคยคิดนะว่ายายจะเลิกรำอันนี้เรื่องจริง
ค่ะ ได้ยินได้ยินยายพูดอยู่หลายครั้งอยู่
จริง จริงยายบอกเลิกลำจะไม่ลำแล้ว ยายก็พูดเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้ค่ะยา
อย่าง
เอาเอายายพูดไปก่อน
เพื่อนๆได้มีรายได้เนาะ
ค่อยสิบ
มันไม่ มัน มัน มันอยากเลิกลำเลยนี่ละไม่
แค่สิบโมงแล้วเหรอ
นะครับ
ได้เกี่ยวได้กับอันนะ
อ๋อสิบโมงแล้ว
ขอจบคลิปได้ดีครับ เอาละอะไรแชร์ครับครับคนครับครับ
ไม่สิบโมงแล้วค่อย
ไม่